สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมลูกสาวสติงเรย์สองศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ เป็นลูกของ เรด แม่เป็นลูกของเรดแรมโบ้ครับตัวนี้เป็นลูกสติงเรย์สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ นู่นนะครับแม่อยู่ฝั่งโน้นครับ แม่นี่เป็นลูกของเรดแรมโบ้ ตัวนี้ เป็นลูกของสติงเรย์สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดเดือนครับดูครับความลึกเนื้อหนัง นี่มาดีมากครับ สวยงามครับสติงเรย์สองศูนย์หนึ่ง อันนี้ เอฟ สอง น่าจะ เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง ดูความลึก แม่เป็นลูกของเรดแรมโบ้ ตัว นี้ เป็นลูกของสติงเรย์สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับ ท่านใดที่ผสมไปแล้วก็ ดูเป็นแนวทางครับตัวนี้เนื้อหนังความลึก สวยงามครับเจ็ดเดือนครับ นี่ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวหยุด ดูเนื้อหนังครับ นี่ ยืนปึ๊บ <laughs> ลูกสาวสติงเลย์ครับดู จุดเด่นของสติงเลย์ก็คือเรื่องความลึกของลำตัวแล้วก็เนื้อหนังครับวงคอก็ โอเคเลยครับสวยงามเลยตัวนี้ มีดูแม่ครับ นี่นะครับเป็นแม่ของเขาแม่เป็นลูกของเรดแรมโบ้ อันนี้เป็นเลือดห้าสิบ อันนี้ก็เป็นเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เอฟ สอง แต่ยังไม่ตีแบนครับ ดูความลึกครับความลึกของลำตัวแล้วก็หนังที่หนา นี่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับดูองศาชีสก็ทำได้ดีครับสวยงามเลยครับ เป็นแนวทางในการพัฒนาเอ้วปึ๊บ นี่ไม่ต้องจัดท่ายืนสวยงามเลยครับตัวนี้สวยงามมาก พัฒนาต่อยอดไม่รู้ว่าเจ้าของจะใส่ตัวไหนอีกครับตัวนี้ ได้ความลึกเนื้อหนังมาแล้วครับลูกสาวสติงเลย์สองศูนย์หนึ่งชมเพื่อเป็นแนวทางครับยังไม่มีคะแนน นี่ หน้าสวยเลยครับตัวนี้หน้าหวานมาก ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มก็ก็แลกเปลี่ยนความรู้ กับสายพัฒนาวัวลูกผสมครับพัฒนาไปเรื่อยๆความฝันของหลายๆคนก็อยากจะมีเลือดร้อยแล้วอยู่ในคอกครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ